ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Zone ครับจากช่างข่าวเช้าวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับ แต่วันศุกร์เนี่ยผมไม่มีเรียนแล้วเพราะว่าผมเคลียร์วิชาเรียนไปอยู่ในวัน 4 วันแรกหมดแล้ว ช่วงนี้เรียนหนักแล้วก็การบ้านเยอะแล้วก็ต้องติวสอบด้วยนะครับ ก็เลยแบบอยาก relax บ้างพักผ่อนบ้างก็เลยชวนน้องไปกินข้าวกันนะครับ ก็อาจจะไปเดินเล่นอะไรแถวนั้นด้วยนะครับ ช่วงนี้ออยกลับมาอยู่ที่นี่พอดีนะครับ ช่วงนี้ออยว่างก็เลยนัดไปกินข้าวกันสักหน่อย ตอนนี้ก็มาถึงที่พักน้องแล้วนะครับ ตอนนี้รอน้องลงมา เดี๋ยวเราเรียกรถกันแล้วก็ไปกินข้าวกัน ออยยังไม่ลงมาเลยเนี่ย ตอนนี้ เที่ยงแล้ว ตอนนี้ออยก็มาเรียบร้อยนะครับ
สวยตะลึงอ่ะพูดสะดุดอ่ะ
ตอนนี้มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ห้างใหม่ ห้างเปิดใหม่ ห้างนี้เพิ่งเปิดใหม่ น่าจะได้ประมาณสัก2-3 เดือนนี้เนาะ เพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน น่ารักเนาะ เอาไปยืนเทียบดิ Pop Mart โมนาลิซานะครับ เวอร์ชันแบบ น่ารัก เราวับเลยเดี๋ยวเราวับไปชั้น 7 แล้วนะครับ 1 2 3มาถึงร้านแล้วนะครับ ร้านแบบ เป็นร้านแบบเป็นชินจังทั้งร้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีจอชินจังแบบนี้นะครับ แล้วก็มี ตุ๊กตาให้ด้วย นี่ เอาเป็นหมูเหรอ น่ากินมาก
ไข่แดงสดเวอร์ ใส่ซอส
มาชนชนชน ขาวแดงแบบเยิ้มๆเลย
อุ้ยอันนี้ดูน่ากินอ่ะอันนี้ดูสีชมพูอ่ะ
มาแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เทมปุระ
แต่อิ่มไวนะซูชิอ่ะ oyster
อ้าว สั่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอันนี้
อย่างเดียวมันเป็นแบบเค็ม
น่ากินมาก
ๆดูพีมาก
เราสั่งเหมือนกันปะต่อให้เลยได้ไหม
สั่งเหมือนกันแต่ว่าเราสั่งหวานน้อยไปนะ โอ้ยจำได้ว่ามันหวาน
ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้างแล้วนะครับว่าจะไปเดินเล่นใกล้ๆกันสักหน่อย วันนี้มาเดินเล่นกันนะครับ หนาวก็หนาว แต่ว่า มาเดินเล่นกันบ้างเหมือนคลิปก่อนที่ผมเคยพาไปเดินสวนสาธารณะนู่นอ่ะ ก็อยากไปเดินเล่นอะไรอย่างนั้นอีกนะครับเผื่อมีอะไรให้ดูเล่น ก็เลยมาที่นี่กันที่นี่อยู่ไม่ไกลจากห้างเมื่อกี้ แค่นิดเดียวเองขับมาแค่2 นาทีถึงแล้ว
5 บาท ขับมา5 บาทไม่รู้กี่นาที
5 บาท ขับมา5 บาท โอ้ยอันนี้เขาวงกตเหรอ อ๋อที่พี่ไปตรงนั้นเลย มันจะไปฝั่งนู้น ไปกัน ไปตรงนู้นกัน นี่ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ขับรถมา4 นาทีเมื่อกี้ นี่สวนสาธารณะที่เรามากันนะครับ มันใหญ่มากนะเอาจริง เหมือนเป็นแบบนี้แหละเป็นแบบที่เห็นนี่แหละแต่ก็เข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยว มาถึงทางเข้าแล้วนะครับ โอ้ยสวยนะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะข้างบนนู้นขึ้นไปได้ปะ
นี่
นี่ก็แบบเป็นสัญลักษณ์ยินหยางนะครับ ถ้ายืนตรงกลางเนี่ย ก็จะเป็นตรงกลางของอันนี้พอดี นี่เราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ โอ้
โอ้ยตัวหนังสือจีนโบราณ
อักษรจีนสมัยก่อนใช่ไหม ที่เป็นอักษรภาพสมัยก่อนใช่ปะ
ใช่
นี่ต้องเป็นคนแน่เลยอันนี้เนี่ย ใช่ไหม
ไม่นะออนมองว่า
<laughs> ไม่รู้ เห็นไหมเอ่ยอันนั้นคืออะไรไม่รู้ จากโคนเหรอ
ใช่เพราะว่า
ถามคุณลุงดิ ถามคุณลุงดิ
สู้สู้
รู้ไหม
สู้สู้ สู้สู้好。为什么他们画白色在这边呢？
这个
对，为什么他们用白色土在上面呢？
防止虫子
อ๋อ风子和虫子
虫子，哎，对对对，
อ๋อ
啊，冬天了，
所以让它不太，
这虫子又不让跑了，
让它不滑掉，不湿掉，是吧？
啊，对对，这不是种子虫。
อ๋อกันแมลงกันแบบ
ใช่ไหม
ความชื้น
อ๋อเชี่ยเชี่ย
谢谢
<laughs> กันแมลงเหรอ
虫子
นี่ก็ประมาณ 3 ครึ่งนะครับ ว่าจะกลับกันแล้ว ตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะเดินกันนานขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าจะเดินแบบ10 นาที 15 นาที
แต่ก็เบื่อตอนแรกเสร็จว่าคิดว่าไอ้ตึกไอ้หินแดงมันก็น่าจะเสร็จแล้ว
เออ สุดท้ายเดินไปเรื่อยนะครับเดิน
เดินอ้อมความสวยจริงๆเราเดินมาตั้งแต่นู้นอะมาถึงหินแดงแล้ว
เดินทั่วสวนเลย ใช่
เปิดเราเดินกลับอะไม่ได้เดินมาแต่ละวันเราเดินกลับอะ
ใช่ มันก็เดินเพลินๆดีนะครับ แบบได้เดินเล่นเดินคุยกันใช่
มันไม่ร้อนไง
แล้วก็แบบ ถ่ายรูปเล่นด้วยหลายที่ด้วย อุ้ยตรงนี้เหมือนคนละฤดูแล้วอะตรงนี้ยังเขียวสดอยู่เลย
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องออยนะครับ มานั่งเล่นอยู่ที่นี่ก่อน ตอนนี้น่าจะ5 โมงแล้วไหม เอ้ย4 โมงอยู่เลย แต่ฟ้ามืดแล้วอะ4 โมงกว่า วิวเปลี่ยนไปเยอะเลยจากรอบก่อนที่มา เพราะตอนแรกมันก็จะเขียวๆอะตอนนี้เปลี่ยนแบบเป็นสีน้ำตาลซีดๆหมดแล้ว หน้าหนาว วันนี้เรากลับไปติวละ
ไม่ว่าเปลี่ยนชุดอีกแล้วเปลี่ยนชุด
บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ แวะซื้อข้าวผัด อุ้ย แวะซื้อข้าวผัดมา เพราะว่าไม่มีเวลากินข้างนอกแล้ว ก็เลยสั่งซาเปามา สั่งกลับบ้านมา เดี๋ยวผมต้องติวทุ่มหนึ่ง ตอนนี้6:40แล้ว มีเวลากินข้าวแป๊บหนึ่ง ทันอยู่ หก น้ำยังไม่อาบเลยครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าน้ำยังไม่อาบเลยเพราะไม่ได้ออกไปไหน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมนั่งติวข้อสอบอยู่ห้องมา 2-3 วันแล้วก็เลย มาเปลี่ยนบรรยากาศมาติวที่ มหาลัยบ้างนะครับไปนั่งติวที่ห้องสมุดแวะไปซื้อชานมร้อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งในห้องสมุด วันนี้ผมต้องติววิชาคำนวณตลอดเลยครับเพราะว่าผมต้องทำความเข้าใจต้องจำสูตรต้อง จำวิธีการหาคำตอบอะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วครับเพราะว่าได้ติวกับอาจารย์คนไทยอย่างที่ผมบอกไปครับก็พอจะเข้าใจบ้างแต่ก็ ต้องมีสติตอนทำข้อสอบ ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันอีก2 วันผมก็สอบแล้วครับวิชานี้ ก็ผมก็พยายามติวให้มากที่สุดแล้วกันครับช่วงนี้พยายามทบทวนข้อสอบให้เยอะๆคิดว่าต้องผ่านไปให้ได้ ผมเพิ่งออกจากห้องสมุดนะครับก็ติวตั้งแต่ช่วงบ่ายนั่นแหละยาวจนตอนนี้5 โมงกว่านะครับกำลังไปกินข้าวครับคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะกลับไปติวต่ออีกสักหน่อยนึง เพราะว่า ยังมีข้อที่ลืมสูตรอีกเยอะเลย ตอนนี้เพิ่ง5 โมงกว่าเองมืดแล้ว วันนี้กินข้าวไข่เจียวกุ้งนะครับ15 หยวนเป็นไข่เจียวมะเขือเทศแล้วก็เป็นกุ้งข้างบน เบาะรถผมเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน โอ้โห ตอนนี้ เป็นน้ำแข็งหมดเลย จักรยานใครไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงมหาลัยแล้วครับขับรถมาเย็นมือเหมือนเดิมมือข้างหนึ่งผมก็จะแดงเหมือนเดิมนะครับอีกข้างหนึ่งผมก็จะซุกกระเป๋าเอาไว้แล้วก็ขับมามือเดียวนะครับส่วนข้างนี้ก็ เย็นลืมใส่ถุงมืออีกแล้ววันนี้
In one function, this is infinite. And each function, I can make iterations to improve it, to make it much better.
หมดนี่รวมข้าว 16 หยวน มีไข่พะโล้ไก่ อันนี้เป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน วันนี้ผมก็มีสอบวิชาคำนวณแล้วนะครับ ก็สอบเป็นตอน 4 โมงเย็นนะครับ แต่ว่ามีเรียนบ่าย 2ก่อน เรียนภาษาจีน เรียนภาษาจีนเสร็จแล้วก็ไปสอบนะครับ ผมก็ ฝึกทำโจทย์มาทั้งอาทิตย์เลยนะครับ เช้านี้ก็ว่าจะฝึกอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ไปทั้งเดือนก็คิดว่าก็คงจะต้องไปอยู่ห้องสมุดบ่อยๆเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ผมก็สอบทุกอาทิตย์เลยครับหลังจากนี้ไปครับ ตั้งแต่อาทิตย์นี้ยาวไปอีก 1 2 3 4 5 อีก 5 สัปดาห์ ผมสอบทุกสัปดาห์เลยครับ นี่สตรอเบอรี่ซื้อมาเมื่อวานนะครับ ผมเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้ ทอดไข่ดาวกิน 3 ฟอง นี่ก็สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็โล่งใจไปเลยนะครับ เพราะว่าก็พอทำข้อสอบได้อยู่ ก็เกิน 50% อยู่ ก็อาจจะแบบ ก็มีข้อที่ทำไม่ได้บ้างนิดหน่อยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำได้ครับ ก็รู้สึกโล่งครับ ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับ วิชาคำนวณวิชาที่แบบค่อนข้าง กดดันพอสมควรเลย ก็โล่งไปวิชาหนึ่งนะครับ ก็ยังมีให้กังวลต่ออีก 5 วิชานะครับ ก็ยังต้องติวสอบทุกอาทิตย์ไปเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย กับการติวสอบนะครับ เอาจริงผมก็บอกเหนื่อยมาทุกช่วงแหละ แต่ช่วงนี้มันเป็นเหนื่อยการติวสอบไง อาจจะเรียนไม่หนักเท่าช่วงก่อนหน้าที่เรียนหนักแบบเรียนเต็มมากอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือวิชาเรียนน้อยมากครับ ก็เรียนน้อยลงนะครับ แต่ต้องติวสอบมากขึ้น ก็เลยเป็นหนักกันคนละแบบอะไรเงี้ยครับ ยังไงมาอัปเดตกันต่อครับ อีกอึดใจเดียวแล้วผมจะได้ปิดเทอมแล้ว <sighs> โอเคครับ บ๊ายบายครับไว้มาเจอกันใหม่ครับ วันนี้มาลองข้าวผัดร้านใหม่นะครับ ข้างหลังมหาลัยมากับเพื่อน น่ากินมาก กลิ่นหอมมากอ่ะ ข้าวผัดกุ้งนะ เพื่อนกินข้าวผัดไก่ 你ชื่อ什么肉
ผมชื่อชิโร่
จีโร่
ชิคเก้น
ของผมเซียโร่นะถ้าจำไม่ผิดใช่หรือเปล่าไม่รู้ วันนี้วันศุกร์ครับผมไม่มีเรียนอะไรแล้ว แต่ว่าผมก็มานั่งติวที่ห้องสมุดเหมือนเดิมนะครับ ห้องสมุดตรงนี้ ผมมานั่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ช่วงเที่ยงละจนถึงตอนนี้ 4 โมงเย็นละแต่ตั้งใจว่าจะไปหาออยนะ แต่ไม่รู้จะได้ไปหาตอนไหนนะครับ เพราะว่า ผมยังติวสอบอยู่เลย ผมต้องเตรียมติวสอบสำหรับอาทิตย์หน้าครับ <sighs> ต้องจำสอบค่อนข้างเยอะเลย แต่ ยากมากสำหรับผมนะ แต่ผมก็จะพยายาม เต็มที่ นี่ห้องสมุด ช่วงนี้ก็เป็นที่ที่ผมมาไม่ใช่ช่วงนี้สิ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังมาสิงอยู่ที่ห้องสมุดตลอดนะครับ ผมชอบมานั่งทำการบ้านอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆ ชอบมานั่งทำการบ้าน ชอบมานั่งติวสอบอะไรเงี้ยครับ <sighs> วันนี้อากาศดีครับ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน มาที่ห้างเหมือนเดิมครับวันนี้มากับออยเหมือนเดิมมากินข้าวกันนี่ ห้างนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ร้านแล้วนะครับเป็นร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งไม่รู้ร้านอะไรคนเยอะมาก เป็นแบบเป็นรวมหลายๆอย่างนะเดี๋ยวพาไปดูเมนูนิดหน่อย มาอยู่ที่ห้องออยนะครับ ก็
ไอ้มา unbox เร็ว
ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวว่าจะนั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวก็ผมก็กลับห้องผมแล้ว ผมต้อง ติวสอบอาทิตย์หน้า
เอาซื้อสมุดนี้มาไหม ซื้อปากกามาให้มันเข้ากันด้วยนี่
To do list เหรอ
ไอ้ใส่ให้หน่อยดิใส่ อุ้ยอ้อยมีฐานมาเขาให้ฐานมานี่ฐานนี้
ของวันนี้ที่จีนเนี่ย ถูกมากนะ
ใช่ นี่ของออยหรือเปล่าใช่ของออย ไอ้ก็ว่าวไป อ่านหนังสือไม่ลำบาก
ลำบากอ่ะ ลำบนอ่ะ
เดี๋ยวรีวิวนะวันนี้เราจะมารีวิว เอา ไป
ได้แล้วแค่นั้นแหละ
มันต้องมืดสนิท แบบเผื่อใครอยากรู้ในกรณีที่
โอเคเยี่ยม
นี่ดิ ถ้าเราอ่านหนังสือ นะ
ไม่เห็นตัวหนังสือเลยทีนี้
นี่ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็วาง เห็นปะ แกเราก็สามารถอ่านได้สมมติเราอยากอ่านฝั่งนี้เราก็ขยับนี่ชัดนะเนี่ย เลิศว่ะ ชอบ
เลิศว่ะชอบ
โคตรดีเลย
Morning ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดวันเสาร์นะครับ แต่ผมก็ตั้งใจว่าจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปนั่งติวอยู่ห้องสมุดนะครับ ผมชอบไปนั่งติวห้องสมุดนะ ผมรู้สึกว่า จริงๆก็ติวที่บ้านได้นะ ผมก็ติวที่บ้านบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าติวที่ห้องสมุดเนี่ยแบบบรรยากาศอะไรมันดีครับ มันเหมือนกับเรารายล้อมไปด้วยคนที่แบบนั่งติวหนังสือเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเงียบทุกคนก็แบบโฟกัสกับเรื่องการติวอะไรเงี้ย ผมก็เลยชอบไปนะครับ แล้วก็มันสะดวกเรื่องกินด้วยนะครับ จะกินอะไรก็หาซื้อกินที่มหาลัยได้เลย ราคาก็ไม่แพงด้วย ก็ง่ายๆครับไปกินแล้วก็กลับขึ้นมาติวต่ออะไรเงี้ยวางกระเป๋าวางทุกอย่างไว้ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็กลับขึ้นมาติวหนังสือต่อ แล้วก็ที่นั่นก็อุ่นด้วยนะครับ ผมไม่ต้องเปลืองไฟที่ห้องผมทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะออกจากห้องสมุดมานะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ก็ว่าจะไปหาอะไรกินที่โรงอาหารสักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงกลับมาติวต่อนะครับ ช่วงนี้ผมคงต้องวนลูปอยู่กับห้องสมุดอย่างนี้ไปทุกๆวันเลยครับ เพราะว่าการสอบเนี่ยมันก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ผมก็ค่อนข้างต้องใช้เวลาเยอะหน่อย ก็ต้องเขียนฝึกอะไรบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้แบบทำข้อสอบให้ได้บ้าง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ 14 หยวน ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ ออกมาจากห้องสมุดแล้ว กำลังกลับบ้าน แต่กำลังคิดอยู่ว่าไปฟิตเนสดีไหม อาจจะไปฟิตเนสหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน ปวดบ่าหมดเลยอ่ะ ผมนั่งติวทั้งวัน มาฟิตเนสสักหน่อยครับ มาเล่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน เผื่อมาเคลียร์สมองบ้างให้มันแบบโล่งนิดนึงแล้วเราค่อยกลับบ้าน เหมือนเดิมครับ เช้าวันนี้ มาห้องสมุด นี่กำลังข้ามทางม้าลาย นี่อากาศดีครับ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ว่าเดี๋ยวผมแวะไปกินข้าวก่อนนะครับ แวะไปกินข้าวซื้อชานมร้อนสักแก้วหนึ่ง แล้วก็ไปนั่งห้องสมุดยาวๆ แล้วก็ออกมาอีกทีก็คงน่าจะเป็นกินข้าวเย็นเลย 12.6 หยวน อันนี้กินข้าวแกง มาหาออยอีกแล้วครับ ออย วันนี้มาหาข้าวกินในห้างนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนห้างจากรอบที่แล้วนะครับ สรุปมากินข้าวร้านเดิมนะครับ ที่เคยมากับเพื่อน
เขาไม่ได้แต่งหน้า
ไม่เป็นไรหรอก เพิ่งแยกกับออยมาเมื่อกี้ตอนนี้3 ทุ่มแล้วแวะมาเอาพัสดุครับ เดี๋ยวกลับห้องละ ตอนนี้มาถึงห้องแล้วครับเดี๋ยวมาแกะดูกัน ผมสั่งเป็นที่ เป็นแผ่นปูที่นอนนะครับ แบบว่าที่ปูแล้วมันจะนอนอุ่นขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ปู เป็นผ้าแบบนี้ เป็นที่นอนแล้วแบบอุ่นขึ้นอะไรเงี้ย ตั้งเวลาได้ด้วย อย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ มันเปิดได้สองฝั่ง นี่ตั้งเวลา 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง โอเคครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วครับ บ๊ายบาย แมวตัวนี้สวยมากเลย วันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับ ไปติวมาทั้งวันแล้วก็ไปฟิตเนสแล้วก็มาแวะซื้อของ ช่วงนี้ติวสอบอย่างเดียวเลย ติวสอบทุกวันทุกวันทุกวันเลย สูบอันนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ แบบนอนสบายมากครับ ก็อย่างที่เคยเล่าไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงการสอบแล้ว เลยค่อนข้างจำเป็นต้องแบ่งเวลาให้กับการอ่านหนังสือเยอะพอสมควรเลยครับ ก็หวังว่าให้การสอบเนี่ยแต่ละวิชาเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีครับ ช่วงนี้เรียกว่าห้องสมุดเนี่ยแทบจะกลายเป็นบ้านหลังที่2เลยครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ วันๆผมก็ไปแต่ห้องสมุดเนี่ยแหละ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้กดดันตัวเองจนเกินไปนะครับ ไม่ได้อ่านหนังสืออย่างเดียวตลอดเวลา ก็พยายามหาเวลาพักผ่อนบ้าง ออกไปเดินเล่นไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆ แวะไปหาน้องบ้าง ชวนกันไปที่ที่ไม่เคยไปนะครับ หรือไปกินอะไรอร่อยๆ ก็พยายามบาลานซ์เวลาให้พอดี เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้เครียดจนเกินไปนะครับ อีกไม่นานเนี่ยก็จะได้ปิดเทอมแล้วสู้ๆหน่อยนะครับผม บอกตัวเองนี่แหละ <laughs> โอเคครับ ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกนะครับผม บ๊ายบาย